สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Bleach Soul Resonance นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาพูดว่าทำยังไงซาราคิไม่ตายนะครับต้องใส่การ์ดอะไรครับพี่หมีผู้เล่นใหม่เล่นไปโอ้ซาราคิตายครับไม่รู้ต้องทำอะไรมีทางแก้ไหมทางแก้ก็คือก็จะมีอยู่2อันนี้คืออันนี้หมีรีวิวนะ C0 ก็หมีเล่นได้อยู่หอ23นะครับ อันนี้ตัวรีวิวตัว C0 นะเผื่อใครจะไปเล่นตามก็เล่นได้นะครับนี่ ของตามนี้ครับ status ถ้าถามใช่ไหมว่าถ้าขัดเกลาเอาอะไรใช่ไหม มีแนะนำขัดเกลาเอาซาราคิเอาท่าไม้ตายเดี๋ยวท่าไม้ตายมันแรงดีเนี่ย เอาแนะนำให้ท่าไม้ตายออก3 off เลยครับอันนี้หมีว่าดีสุดแล้วอ่ะนี่จบไปส่วนซาราคิครับทีมที่เล่นอ่ะอุราฮาระเคสึเกะอ่ะ option นะครับ ต่อไปเป็นใครนะ เบียคุยะคุงอ่ะเบียคุยะเลเวล90แล้วอัปเดตมาใหม่นะครับประมาณนี้ อ่ะถามว่า มีวิธียังไงบ้างให้ซาราคิไม่ตายนั่นก็คือการ์ดไอ้นี่เลยครับการ์ดม่วงธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับของดีต้องบอกต่อ ใบนี้เลยครับนี่ เมื่อปลดปล่อย skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตายแล้วจะได้รับเอฟเฟกต์ทั้งทีมจะได้รับก็คือฟื้นฟู HP ใส่ใบนี้เลือดเต็มตลอดครับใส่ให้กับตัว sup อย่างยาจิรุหรือว่าอุราฮาระ เวลาใช้ท่าไม้ตายมันจะเลือดเด้งเต็มตลอดครับอันนี้เผื่อใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เล่นซาราคิไม่ผ่านนะ อ่ะอันนี้จบไปส่วนหนึ่งแล้วนะทำยังไงซาราคิไม่ตายนะครับต่อไปเป็นในส่วนข้อที่2คือทำยังไงซาราคิไม่ตายก็ต้องพิ้วแล้วก็หลบเองครับอันนี้ต้องฝึกเอานะต้องดูจังหวะบอสอ่ะแค่นั้นเองครับต่อไปอย่างที่3คือปรับเปลี่ยนการแก้ไขการเล่นซาราคิก็คืออันนี้หมีไปห่อแล้วแต่ว่าหมีได้แค่20นะ เดี๋ยวหมีให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่20แต่ไม่ผ่านไวอิจิโกะนะ C0 ไม่ผ่าน damage ยังไงก็ไม่พอหมีลองไม่รู้กี่ทีแล้วแต่เลยขออนุญาตไป test บอส 19-3 ให้ดูครับเผื่อใครอยากลองนะวิธีการเล่นใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวหมีเล่น combo ให้ดูนะเผื่อใครอยากเล่นนะครับวิธีการปรับเปลี่ยน combo ให้ซาราคิดีขึ้นก็คือยังไม่ต้องไปยืนแรกไงเพราะเรากดท่าไม่ตายเสร็จเนี่ยเราจะฟันรัวๆใช่ป่ะไม่ต้องไปฟันรัวๆครับตี10 stack เสร็จแล้วท่าไม่ตายเลยเพราะว่าตัวซาราคิเนี่ยหมีมองว่าแรงเนี่ยไม่แรงอยู่ที่ท่าไม่ตายเพราะมันจะลงมา2ทีใช่ป่ะทีละ2ล้านกับทีนึงประมาณ 4-5 ล้านเพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องแต่มันต้องติดคีย์นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำไงครับก็ไม่มีอะไรเล่นเหมือนเดิมแต่ว่า ultimate ปุ๊บเนี่ยตี10ที stack ข้างล่างเต็ม10กว่า ultimate จบเลยแค่นั้นเองเราจะได้วน skill ท่าไม้ตายเร็วด้วยครับ อันนี้หมีไปเล่นให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวไปตีบอส 19-3 ให้ดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเล่นวิธีดูให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรก็แค่ให้ซาราคิครับ ก็แค่ให้ซาราคิมันไอ้นี่ ใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ตีครบ10 stack แล้วก็ปล่อยเลยไม่ต้องมานั่งรอครับมันจะได้วนท่าไม้ตายทัน อ่ะกดค้างครับ
遅くなっちゃって。
อ่ะเสร็จแล้วอุราฮาระครับแล้วก็ซาราคิยาวเลยครับ โอ้โหมันกระโดดจังวะ อ่ะเสร็จแล้วก็ค้างครับโอ้ย แล้วก็ ซาราคิยาวเลยครับ อ่ะแค่นี้ครับถ้าไม่ตายแล้วก็ตีให้ครบแล้วก็ไม้ตายเลยครับตีให้ครบ10ทีอ่ะ stack ขึ้นเสร็จก็จบเลยครับไม่ต้องไปตีต่อเสียเวลาครับแค่นั้นแหละ เนี่ยนะ6 7 8 9 10อ่ะกดเลยครับพอดี เอาให้ stack ครบแค่นี้จบแล้ว อ่ะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะแค่นี้จบแล้ว อ่ะแล้วอยู่23ล้านอ่ะโอเคครับเผื่อใครเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นได้นะตี10 stack ไม่ต้องไปยืนแลกนะถ้าเกิดเพื่อนๆยืนแลกเพื่อนๆจะตายเองแล้วก็ไอตอนที่เรายืนแลกตีมันเบาแค่50,000เอาท่าไม้ตายวนเร็วๆดีกว่าท่าไม้ตายลงมาเปี้ยง2ล้านแล้วก็ท่าไม้ตายอีก 4-5 ล้านแรงกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่น19อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต test บอส93นะครับผม แต่ว่า23ว่าอิจิโกะหมีเล่นไม่ผ่านนะเพราะว่า damage มันไม่พอหมีลองไม่รู้กี่ทีแล้ว เออ damage มันไม่พอจริง ค้างครับ แลกได้ครับมาดิโอ้โหโดนซาราคิก็300เองซาราคิบอกขำ ข้าขำเหลือเกิน อารันคางั้นเหรอเดี๋ยวซาราคิผู้ดีจะขอจัดการแกเอง เฮ้ยเดี๋ยวเคาน์เตอร์ก่อนครับ โอเค ฉีดครับแล้วก็ ยาวเลยครับซาราคิคุง ข้าจะเปิดทางให้เองซาราคิเบียคุยาผู้นี้ต้องฝากกับแกหน่อยแล้วแหละอย่างงี้ได้เลยอย่างงี้กดค้างครับ บางจังหวะหลบได้ก็หลบครับอย่าไปแลกมันมากเพราะมันเจ็บโอ้ยเหี้ยไฟลงตูด โอ้ วิธีเล่นซาราคิให้แรงก็มีการปรับเปลี่ยนก็คือเวลาใช้ท่าไม่ตายครับ เวลาใช้ท่าไม่ตายก็ฟันให้10ทีให้มันครบ stack แล้วก็ลุยเลยครับเออ มาแล้วครับคือซาราคิเป็นปัจจี เนี่ยครบ10แล้วเพื่อนเห็นป่ะปล่อยเลยครับไม่ต้องไปรอเสียเวลา เพราะว่าเราจะรันท่าไม่ตายไวกว่าสับเบาอันนี้หมีบอกเลยไงก็เบา ท่าไม่ตายถ้าเน้นซาราคิเน้นท่าไม่ตายอะไร อย่าเสนอหน้ามาสู้กับป๋าคู่นี้อย่ามาสู้กับซาราคิเคปจิผู้นี้กดค้างครับ ใส่ไปครับ ที่เล่นก็ประมาณนี้แหละครับมันจะรีด damage ได้ดีกว่าเพราะจริงๆแรงไม่แรงมันอยู่ที่ท่าไม้ตาย2ทีนะไม่ได้อยู่ที่ฟันฟาดประมาณ50,000เองเบา ไม้ตายมัน3 4 5 ล้านครับคุ้มกว่าเนี่ยเราก็รันไม้ตาย ฉีดครับเรียบร้อยซาราคิมา ลงมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ย เคาน์เตอร์ครับสวนป่าซาราคิสวนไปกดค้างครับไฟแค่นี้มันกระจอกสำหรับข้าซาราคิผู้นี้ เด็กน้อยเล่นกันเด็กเล่นไฟเหรอมาเลยมาเลย เอาเลยครับคุณซาราคิเดี๋ยวผม buff ให้ ลุยเลยครับได้เลยอย่างนี้โอ้โหของชอบเลยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่ามาเสนอหน้ากับข้านี่จิ้มเข้าให้ บอกแล้วไงอย่ามาดูถูกป่าซาราคิเคปจิผู้นี้กดค้างครับ แล้วก็เปลี่ยนเบียร์กุยะ แล้วก็ฉีดแล้วก็สลับ แค่นี้ครับ combo แค่เปลี่ยนจากท่าไม้ตายครับให้มันเร็วกว่าเดิมแค่นั้นเอง เพราะมันจะ run ท่าไม้ตายได้เร็วกว่า มันก็จะแรงกว่านะครับประมาณนี้ เสร็จแล้ว buff อ่ะแล้วก็ซาราคิยาวครับ อ่ะแค่นี้ก็ได้มาได้2รอบแล้วอ้าวท่าใหญ่เข้ามาแล้ว ท่านี้3 4 5 ล้านครับว้าย บอกแล้วเป็นไงบอกแล้วค่าแรงข้าบอกแล้วว่าแรงไม่เชื่อกันอย่างนั้นเหรอได้เลยถ้าไม่เชื่อใจกันอย่างนั้นข้าก็ต้องขอเอาจริงกันหน่อยแล้วอ้าวไม่ติดคีโอ้โห ไม่ติดคีนี่เรียบร้อยเลยครับเบางังเลย เดี๋ยว บัฟแป๊บนึงครับ ทันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ถ้าไม่ติดคีมันก็เบานะ 4-5 แสนแล้วถ้าติดคีก็ไป 3-4 ล้านแล้วข้าขอซับไอ้ตะกี้มัน10 stack นะวะน่าจะ10แล้วแหละ ว้าย10 stack นี่2.6 ล้านทีเดียว อ่ะวิธีการเล่นซาราคิก็ประมาณนี้ครับก็คือไม่ต้องไปแบบยืนแลกกับมันนะจะทำให้เลือดเพื่อนจะทำให้เลือดเพื่อนๆลดเยอะด้วยครับแล้วก็ damage มันไม่ได้แรงให้ตีครบ10 stack เลยแล้วก็ฟาดจบเลยครับแค่นี้ อ่ะก็เรียบร้อย23หมีเล่นยังไงก็ไม่ผ่านนะคือ มันเบรกบอสได้ทุกอย่างได้หมดเลยแต่ damage ไม่ถึงครับสำหรับตัว c0 ก็ประมาณนี้แหละครับ